อีกหนึ่งครั้ง ครับ ผู้เข้าประกวด หอที่หนึ่ง
RPG 1001 นะคะหอนอนจามจุรี
วันนี้มากับลูกหอ
นำโดยคุณครูวัชรพงศ์บุตรสุวรรณนะคะแล้วก็เด็กชายสุภัทรเทพสินสุขนะคะ
นักเรียนชั้นม.2 นะครับเคียงคู่มากับพ่อหอสุดหล่อของเรานะครับ
ต่อไปนะคะ RPG 02 RPG 02หอนอนนนทรี ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
วันนี้เรามีหน้าม้าฝั่งลำโพงด้านซ้ายนะฮะ เอาคุณพ่อคุณลูกหลงนะฮะ กรรมการดูนะ
RPG 02หอนอนนนทรี อ๋อต้องเดิน
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ RPG 01หอรองจากจุลี หล่อทั้งคู่เลยนะครับทั้งลูกหอและพ่อหอ
ต่อไปนะคะ RPG 02หอนอนนนทรี นำโดยคุณพ่อภูมิใจใจอินนะคะ แล้วก็น้องรีวายนะคะคุณลูกชายสุดหล่อ ยิ้มหวาน
เดินเดินแมนแมนนะครับพ่อหอต้องเดินแมนแมนนะครับ
ทุกเสียงกรี๊ดคือคะแนนนะคะ
ห้ามสะบัดตูดนะครับคุณพ่อหอ
วันนี้คุณพ่อหล่อมากเลยนะคะ
มาในชุดขุนช้าง ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ RPG 02หอนอนนนทรี
ต่อไป RPG 03
หอนอนพุทธรักษา
มาพร้อมคุณพ่อและก็คุณแม่นะคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่
นำโดยคุณครูกรเหมลาคุณครูอัชราเหมลา
มาในทีมผีเสื้อสมุทร พระไพมณีและสินสมุทรสุดสาคร
แล้วก็ลูกชายน้องต้าถงเขื่องเชียงขวางนะ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1
คุณแม่ภูมิใจนะครับดีใจที่ ได้ส่งสุดสาครมาเดินประกวดในค่ำคืนนี้
ลูกๆในหอนอนรู้สึกอบอุ่นมาก
ขอเสียงปรบมือให้กับหอนอน พุทธรักษา
น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ
วันนี้มาเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อวานมาซ้อมแค่หนึ่งท่านนะครับวันนี้มาแบบเซอร์ไพรส์เลย
ต่อไปนะคะ RPG 04 หอนอนปาริชาติค่ะ
วันนี้มาในทีมชุดแดง
นำโดยคุณพ่อมนตรีปริตวาและลูกชายน้องแมทธิว หล่อทั้งคุณพ่อและก็คุณลูกเลยนะคะขอเสียงกรี๊ดให้น้องแมทธิวหน่อยค่ะลูก
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ RPG 04 หอนอนปาริชา เสียงดังกึกก้องเลยนะครับต่อไป RPG 05 หอนอนราชาวดี
นำโดยคุณพ่อวรากรนินคุณแล้วก็ลูกชายสุดหล่อ
คุณพ่อมาในมาดของคุณแผน
ลูกชายก็สุดหล่อและน่ารักมากๆเลยนะคะ เดินได้เท่มากเลย รู้สึก
ขอเสียงดังๆให้กับ RPG 05 หอ ราชาวดี
หอไหนกรี๊ดดังนะคะหอนั้นก็จะได้คะแนนด้วยนะคะ
ลำดับต่อไป RPG 06 หอนอนชมพู
นำโดยคุณแม่ทิพาพรโตตา แล้วก็นางสาวดาราพรธนโคตนะคะ
หอนี้สามารถทั้งแม่ลูก
มาในธีมชุดไทย สาว
ขอเสียงดังๆให้กับ RPG 06 หอนอนชมพู
สุดยอดเลยนะคะ เซ็กซี่มากๆต่อไป RPG 07 หอนอนเฟื่องฟ้า
นำโดยคุณแม่กนจรคุณนมร
แล้วก็นางสาวธิดารัตน์ปาหานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 น้องพลอยนะคะ
มาในทีมลิซ่า
น้องพลอยกับแม่ขิมนะคะ สวยทั้งคุณแม่และก็คุณลูกเลยนะคะ
ชุดนี้อย่าไปยืนที่มืดนะครับ เดี๋ยวเด็กน้อยจะไหลให้ ขอเสียงได้ไหมกับ RPG 07หอนอเฟื่องฟ้า
ต่อไป RPG 08 หอนอน โยธกาค่ะ
นำโดยคุณแม่
อุดมรักสุขสนิทแล้วก็ลูกสาวคนสวยหอนอนโยธกา คุณแม่และก็คุณลูกนะคะมาโดยสัดส่วนสูง 180 เซนติเมตร
ขอให้นางงามที่เดินประกวดระมัดระวังด้วยนะครับ
สวยงามทั้งคุณแม่และก็คุณลูกนะคะเป็นส่วนสูงที่ balance กันมาก
ขอเสียงดังๆให้กับ RPG 08หอนอนยอดนะครับ ลำดับต่อไป RPG 09หอนอนอินทนิน โอราชพฤกษ์นะครับขออภัยครับราชพฤกษ์ นำโดย
คุณแม่นิรชาศรีหาคุณนะคะแล้วก็ลูกสาวสุดสวยหอนอนราชพฤกษ์ค่ะ
ยังไม่ได้มอบนะครับยังไม่ได้มอบนะครับเดี๋ยวจะมีมอบอีกรอบหนึ่งลูก
เรายังมีการเดินอีกหลายรอบนะคะ
เราจะมีมอบดอกไม้ทีหลังนะครับ
สวยทั้งคุณแม่และคุณลูกเลยนะคะเป็นความสวยที่ เหมือนกันเป๊ะเลยลงตัวมาก
ลงตัวนะครับ
แยกไม่ออกเลยนะคะว่าคนไหนคุณแม่คนไหนคุณลูก
ขอเสียงดังๆให้กับ RPG 09หอนอนราชพฤกษ์ ลำดับต่อไป RPG 10
หอนอนลีลาวดี นำโดยคุณแม่นุ้ยนะคะ แล้วก็ลูกสาว
คุณแม่พัฒนาพร
คุณแม่พัฒนาพรแพงโสดาและน้องแก้มนะคะ สวยทั้งคุณแม่และก็คุณลูกเลยนะคะวันนี้คุณแม่มาในธีมทองวาวนะคะคุณลูกมาในธีมชุดไทย วิจิตรอลังการมากเลยนะคะ
ยิ้มหวานๆให้คณะกรรมการของเรานะครับเดี๋ยวจะมีคะแนนขอเสียงดังๆให้กับ RPG 10หอนอน ลีลาวดี
ลำดับต่อไปนะคะ RPG 11 นะคะหอนอนสักทองค่ะ
ตอนนี้ FC เยอะมากเลยนะเสียงกรี๊ด
เสียงกรี๊ดกึกก้องมากเลย
มานำโดยคุณแม่
ณฤมลนาชัยศิลป์นะคะ
นะ
แล้วก็ นางสาวลักษมีจินดาโส สวยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ FC เยอะมากเลย
FC เยอะมาก ครับขอเสียงกรี๊ดดังๆกับ RPG 11หอนอนสักทอง ลำดับต่อไป RPG 12หอนอนอินสลิน
นำโดยคุณแม่ปานชนกบุญอเนกนะคะ กับหอนอนอินทรินแล้วก็ลูกสาวคนสวยนะคะ เป็นความสวยงามที่ลงตัวมากๆนะคะสำหรับคุณแม่และก็คุณลูก
ไหว้สวย
มาแบบงามอย่างไทยนะคะหอนอนอินทริน คุณแม่ยิ้มหวานมากเลยนะคะ ลูกสาวก็สวยนะคะ แล้วหอนอนสุดท้าย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ RPG 12หอนอนอินสลิน และลำดับสุดท้าย หอนอน RPG 13หอนอนรวงพึ่ง
นำโดยคุณแม่อารยาวิโรจน์ และลูกสาวคนสวยของคุณแม่นะคะ
พี่เลี้ยงนางงามครับหัวหลุดนะครับพี่เลี้ยงนางงาม
ระวังสะพานด้วยนะคะ
หนูประคองไว้ก่อนลูกประคองไว้ก่อน
ประคองไว้ก่อนนะ
มันจะตกน้ำ
เป็นการไหว้แบบใหม่นะคะ ที่ไม่สามารถก้มได้นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ RPG 13หอนอนรวงเงิน แล้วเรามายนโฉมแต่ละหอนอนอีกหนึ่งครั้ง ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้ง13หอนอนอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้ยห้องตามคนห้องแน่นอน มาแล้วครับยนโฉมความงามอีกหนึ่งรอบ
ค่อยๆนะคะ ระมัดระวังนะคะ
ระมัดระวังด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะนายแบบและนางแบบของเรานะคะ เดินได้อย่างคล่องแคล่วมากเลยนะคะ มีหมุนตัวโชว์ด้วยนะคะแม่ฝน
ไอ้ที่ใส่ที่ถ่ายให้เมื่อกี้ เจออันนี้ละ เอาไว้ลืมที่ เดี๋ยวฝากแป๊บถ่ายรวมก่อน
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนางนพมาศนายนพมาศในค่ำคืนนี้อีกหนึ่งครั้งดังๆครับ